จากท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ก็อนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านที่ติดตามรับฟังทางช่องของเรานะจ๊ะ ที่อยากให้ติดตามรับฟังนั้นก็หมายถึงว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เกิดปัญญาเกิดดวงตาเห็นธรรมนะ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตรนำโดยพระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ได้ให้แสงสว่างแก่เรานะ องค์ท่านเคยบอกว่าที่บ้านเมืองของเราเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นนั้นมันก็ต้องมีสาเหตุโลกของเรามีปัญหาเกิดขึ้นมันมีสาเหตุ ท่านก็บอกว่าศาสนาณปัจจุบันนี้ผิดเพี้ยนออกไปจากศาสนาดั้งเดิมศาสนาของพระพุทธเจ้านะเป็นศาสนาที่เสริมปรุงแต่งคิดปรุงแต่งขึ้นมาไม่ใช่ศาสนาที่เกิดจากการรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือจะไม่พยายามศึกษาหาหลักธรรมหรือหาสัจธรรมความจริงนะก็พยายามที่จะปรุงแต่งเหมือนกับคล้ายๆกับว่าให้เด็กเนี่ยสอนเด็กนักเรียนเนี่ยให้เปรียบเทียบเหมือนประชาชนเป็นผู้ด้อยการศึกษาเป็นผู้เรียกว่าเป็นผู้ที่เหมือนเด็กไร้เดียงสานะเพราะเราต้องมีศาสนานะก็ปรุงแต่งศาสนาขึ้นมาอย่างที่แม่สุนันทาได้เล่าให้ฟังแล้วว่ามันเป็นแบบเป็นศาสนาแบบไหนก็ว่าศาสนาพุทธนะนับถือศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าอยู่ประเทศอินเดียนะพระพุทธเจ้ามีจริงนะอะไรเงี้ยนี่ไงพระพุทธเจ้าก็ปั้นรูปพระพุทธเจ้าขึ้นมาไว้แล้วบอกว่านี่แหละรูปปั้นของพระองค์พระองค์มีจริงอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะก็ให้มากราบไหว้สักการะบูชาหาขันกระหย่องธูปเทียนข้าวปลาอาหารมาถวายพระพุทธเจ้านะอะไรอย่างเงี้ยไงก็ปั้นเป็นรูปพระพุทธรูปนะประชาชนไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวก็เขาว่าอะไรก็ให้ก็ทำตามเพราะว่าเราอยู่ใต้ปกครองผู้ปกครองเนี่ยเขาก็จะมีกำหนดเป็นหลักการปกครองใช่ไหมมันจะมีโครงข่ายมีกระทรวงนั้นกระทรวงเนี้ยนะทุกคนจะต้องทำแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรเงี้ยนะกำหนดพิธีกรรมขึ้นมาซึ่งเป็นศาสนาปรุงแต่งไม่ใช่ศาสนาจริงนะเป็นองค์กรที่คิดปรุงแต่งขึ้นมาคิดว่ามันจะดีคือว่ารู้อยู่แค่นี้แต่ไม่ได้รู้แจ้งไม่ได้ซูมเข้าหาแก่นศีลแก่นธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ได้ซูมหาว่า สมัยก่อนมันก็อยู่ง่ายๆกันนะ ก็อยู่กันง่ายๆคนก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไร มันก็เลยแบบว่าพออยู่ พอไปได้ ถ้ามีปัญหาอะไรก็มีกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆว่าต้องทำแบบนั้นนะถ้าใครทำผิดอะไรฉันก็ จะจับเธอนะใส่โซ่ตรวนหรือไม่ก็ลงโทษตี สมัยก่อนตีเขาเรียกว่าเลี้ยงไว้เหมือนทาสตีเหมือนทาสถ้าผิดก็จะตี ไปมาก็เปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนเป็นเข้าคุกเข้าตาราง ซึ่งคุกตารางเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ลงโทษ คนที่มีความผิดนะ ก็เลยเป็นคุกก็เลยเป็นตาราง นะทีนี้ก็ประชาชนไม่รู้เรื่องก็คิดว่าเป็นศาสนาจริง เดี๋ยวนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ว่า มันเกลิกเกินไปว่าสมมติขึ้นมาว่าเป็นพระพุทธเจ้า คือว่ามันเป็น มิจฉาทิฏฐิมากเกินไป เริ่มต้นก็ผิดแล้วใช่ไหมล่ะ ทีนี้พอเวลาผ่านไปนานไปกลายเป็นแบบว่า กลายเป็น ธุรกิจการค้าไป นะทำยังไงล่ะเราจะปั้นพระพุทธรูปขึ้นมาให้ทุกครอบครัวนำไปไว้ที่บ้านเพื่อสักการะบูชานะให้คน นั้นได้ ซื้อวัตถุของตัวเองไปไว้ที่บ้านอย่างเงี้ย นะก็เลย บอกว่าถ้าใครไปไหว้ไปที่บ้านก็ต้อง มันจะศักดิ์สิทธิ์มันจะปกป้องคุ้มครองครอบครัวเราให้ครอบครัวเรามีความสุขเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งประเสริฐพระพุทธเจ้าไปอยู่กับเราแล้วนะเราสบายแล้วอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ถูกต้องไม่ใช่สัมมาทิฏฐิละ นะกลายเป็นว่าธุรกิจการค้าไปทำยังไงจะพูดยังไง จะว่ายังไงให้คนเชื่อชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรก็เชื่อง่ายทุกหมู่บ้านก็ต้องบูชาสิ่งเหล่านี้ไปซื้อสิ่งเหล่านี้ไปกราบไหว้บูชาที่บ้าน แล้วก็เลยติด กันงอมแงมว่านี่แหละคือพระพุทธเจ้า แค่เขาสมมติขึ้นมาเหมือนเราเป็นเด็กเราเล่นว่าสมมตินี่เป็นพ่อนะรูปปั้นนี่ขึ้นมาสมมติว่านี่เป็นแม่นะอันนี้สมมติว่าเป็นเงินนะอันนี้สมมติว่าเป็นขนมครกนะอะไรอย่างเงี้ยเล่นกันนะ เล่น สมัยก่อนเราจะเล่นกันนะใช่ไหมนี่แหละคล้ายๆเหมือนกันกับประชาชนถูกว่าให้นี่นะนี่นะคือนี่นะนี่นะนี่นะไม่ใช่ศาสนาที่แท้จริงถ้าหากว่าเป็นศาสนาแล้วนั้น นะ จะไม่มีคุก ไม่มีตาราง คนจะไม่มีโทษเลย แต่ที่คนมีโทษ เพราะว่านานไปแล้วมันจะกลายเป็นธุรกิจ เขาก็จะผลิตแต่สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาค้าขาย เพราะว่า ทำรุ่นไหนจะว่ายังไง แต่จะตั้งชื่อพระพุทธรูปว่ายังไง จะได้ขายดี ก็ตั้งว่าหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อทอง หลวงพ่อทรัพย์ หลวงพ่อมหาโชค หลวงพ่อมหาลาภ หลวงพ่อปลดหนี้ หลวงพ่อมหาเศรษฐี นี่เหมือนกับเขาจะขายต้นไม้อะ ต้นไม้รุ่นนี้รุ่นเงิน ต้นเงินต้นทอง ต้นขันหมาก ต้น เทวดา ต้นเศรษฐี มหาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ย ต้นมหาโชค มหาลาภ ต้นนางตะของนางตะเคียน อะไรที่คิดขึ้นมาแล้วมันจะค้าขายดี ใช่ไหม พากันปรุง พากันแต่ง พากันสร้างขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นปัญหาสิ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ หลอกลวง มันเป็นการหลอกลวง ไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่พระพุทธเจ้าจริง การที่เราจะให้คนเนี่ยเป็นคนดีหรือเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง ก็ต้องประพฤติตนให้เหมือนพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่อยู่ตามวัดตามวา เขามีวัดขึ้นมาทำไม ต้องประพฤติตนให้เป็นเฉกเช่นพระพุทธเจ้า เพราะอะไร เพราะว่าพระพุทธเจ้าฝากไว้ที่พระสงฆ์ ฝากศาสนาไว้ที่พระสงฆ์ ให้พระสงฆ์เป็นผู้สืบทอดศาสนาของพระศาสดา ไม่ได้บอกว่าให้ฝากไว้กับพระพุทธรูปเป็นผู้สืบทอดศาสนาของพระศาสดา ฝากไว้ที่โบสถ์ ฝากไว้ที่เจดีย์ว่าสืบทอดศาสนาของพระศาสดา ไม่ใช่เลย เพราะศาสนาอันแท้จริงนั้นก็คือหลัก ธรรมคำสอน เพราะหลักธรรมคำสอนนี้ ต้องปฏิบัติ ตามหลัก จึงจะเรียกว่าปฏิบัติตามรอยของพระศาสดา นะจะต้องปฏิบัติทุกคนจะต้องประพฤติปฏิบัติให้ได้ตามหลักธรรมคำสอนพระสงฆ์ก็ต้องประพฤติปฏิบัติให้ได้ตามหลักนี้ เพื่อที่จะสืบทอดศาสนาของพระศาสดา หลักธรรมคำสอนของพระศาสดาคือว่าเราอยู่ทางโลกเนี่ยเราหาเงินหาทองหาทรัพย์มีธุรกิจการงานอะไรต่างๆนะ มียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งมีเงินเดือนนะเป็นอาชีพของเราอยู่แล้ว ทีนี้ก็สละตรงนั้น ก็จึงมาบวชเนี่ย สละลาภยศทรัพย์สมบัติเงินทองได้วางได้ละได้ก็เขาออกมาบวชไงเพื่อที่ จะศึกษาหลักธรรมคำสอนหรือว่าเป็นอาสาสมัคร มีความประสงค์ที่จะสืบทอดศาสนาของพระศาสดาก็เลยออกบวชก็เลยวางลาภวางยศวางทรัพย์วางสมบัติไว้ที่โลก แล้วก็ออกมาอยู่ใน ในศาสนา นั่นก็หมายถึงว่าวางละ นะวางสมบัติได้ละนะป่ะเรียกว่าวางแต่ว่าศาสนาณปัจจุบันเนี่ยออกมาบวชกลับเป็นออกว่า มาสืบเสาะแสวงหาลาภหายศหาทรัพย์หาสมบัติหาตำแหน่งหาเงินหาทอง ปัจจัยเงินทองเต็มไปหมดเลย คิดจึงได้คิดการต่างๆขึ้นมา เพื่อที่จะหาทรัพย์หาสมบัติหายศหาตำแหน่ง ก็มีการมอบยศมอบตำแหน่งให้กัน มันก็ไม่แตกต่างอะไรกับทางโลกเลยเพราะทางโลกก็มียศมีตำแหน่งอยู่แล้วเขาก็แย่งชิงกันอยู่แล้วพอเข้ามาอยู่ในศาสนาก็มีตำแหน่งก็แย่งชิงกันเพราะว่า ยศถาบรรดาศักดิ์เงินทองนั้นมันจะพาเสื่อม มันจะพาเราเสื่อม เริ่มต้นมันก็ดีอยู่หรอกมันก็เป็นสวรรค์อยู่หรอกพอเวลาผ่านไปก็จะทำให้เรากลายเป็นโจรปล้นจี้ลักขโมย นะฉ้อโกงทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นถ้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาศาสนาก็เลยต้องเสื่อมลงเพราะว่าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เราก็ไปหลงในลาภยศสรรเสริญก็เลยคิดแต่จะปรุงแต่งหาเงินหาทองจะทำยังไงดีจะได้เงินมีการพุทธาภิเษกก็มีพิธีกรรมโน่นพิธีกรรมนี่งานบวชงานแต่งงานเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนา ทั้งหมดเลยทีเนี้ยนะแต่ก่อนใครจะแต่งงานแต่งอะไรก็แต่งไปไม่เกี่ยวกับทางวัดทางวาเพราะว่าเราหนีโลกแล้วไง หน้าที่หลักของพระพุทธเจ้าผู้สืบทอดศาสนานั้น จะให้คนเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงก็หมายถึงว่าพระสงฆ์นั้นจะต้องปฏิบัติให้ได้จริง ไม่ใช่ว่านี่ไงพระพุทธเจ้าเรามีจริง นี่ไงรูปปั้นพระพุทธเจ้าไม่ใช่เช่นนั้น พระพุทธเจ้ามีจริงนี่ไงพระสงฆ์ก็ปฏิบัติได้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไงนี่ไง ก็คือมีศีลธรรม มีศีลธรรมนั้นหมายถึงว่าเราสอนให้ญาติโยมเขาเนี่ยรู้จักปลงรู้จักวางรู้จักทำบุญสุนทาน ไม่ใช่ว่าให้แต่ญาติโยมมาจังหันจังเพล แล้วก็แล้วไปแล้วก็อาศัยศาสนาหมายถึงว่า งานประเพณีนั่นประเพณีนี่พระก็ได้เงินได้ทองหาเงินหาทองกันอยู่อย่างนั้นไม่ใช่เรื่องของศาสนาเรื่องประเพณีไม่ใช่เรื่องของศาสนา การกินการละเล่นต่างๆไม่ใช่เรื่องของศาสนาแต่ก็มาแฝงเข้าอยู่ในศาสนา เอามาประกอบกันเข้า นะ ทีนี้ พระสงฆ์เมื่อมีผลทานเกิดขึ้นเราสอนให้เขารู้จักปลงรู้จักวางพระศาสดาจึงบอกว่า ไม่ให้หลงลาภไงคำว่าไม่ให้หลงลาภเนี่ยก็ต้องว่า ลาภทรัพย์สมบัติที่เกิดขึ้นในศาสนาที่เขานำมาถวายทานนั้นพระสงฆ์จะต้องนำไปช่วยเหลือเกื้อกูล ฆราวาสญาติโยมต่อ ในการต่อไป นะไม่ใช่ว่าเอามาเก็บไว้เป็นของตนแล้วก็ เอาไปซื้อเลือกสวนไรนานั่นไม่ใช่การออกมาบวช นะไม่ใช่การออกมาบวช ก็เป็นการออกมาทำมาหากินปกติทั่วไป นะศาสนาก็เลยกลายเป็นแหล่งทำมาหากิน ของคน บางกลุ่มบางคนที่กล้าที่จะมาหากินอยู่ในศาสนา นะ คือว่าแอบกินน่ะเป็นลักษณะอักกินกินทั้งที่เราก็รู้อยู่ว่ากินอยู่นะกินจากการก่อสร้างสร้างโบสถ์สร้างพระพุทธรูปนี่คือการเป็นการกินแบบไม่เปิดเผย จะรู้กันทุกคนว่าต้องมีการกินนะทีนี้ถ้าจะกินเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้าง กินกับเรื่องของการ เงินบุญนั้นเงินบุญนี้นะ มันก็พูดไปก็จะอายคนใช่ไหมก็เลยเป็นกรรมการก็เลยกินกันเฉพาะระหว่างกรรมการพระสงฆ์แล้วก็นายทุน ผู้ที่จะมา ทำให้พระสงฆ์กลายเป็นผู้ที่มีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นทั้งที่คอร์รัปชันเนี้ยมันมีอยู่ทั่วไปในโลกแล้ว ไม่ว่ากระทรวงทบวงกรมไหนก็ตาม ไม่มีที่ว่าจะไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน นะเรียกว่ากินบ้านกินเมืองฉ้อโกงราษฎร เงินภาษีอากรที่ได้ไปจากราษฎรนั้น เจ้ากระทรวงเจ้าหน้าที่ ที่ไปทำงานแทนประชาชนกลายว่าฉ้อโกงกินก็เรียกว่ากินบ้านกินเมืองบ้านเมืองก็จะถล่มทลายล่มสลายนะเป็นการปกครองที่ไม่ถูกต้องไม่ใช่นักปกครองที่แท้จริงแต่ว่าจะเป็นนักอะไรล่ะเรียกว่า นักล่าเรียกว่านักล่าแต่จะเป็นล่าอยู่ในที่ที่ ไปหาเหยื่อนักล่าเหยื่อไปหาเหยื่ออยู่ในที่ที่มันอุดมสมบูรณ์มันกองพนนทูลทึกไว้ให้แล้ว ก็เลยอาศัยการก่อสร้างเพื่อที่จะ เป็นอุบายในการที่จะ ยักยอกเอาทรัพย์สมบัตินั้นมา ทำเป็นสร้างโน่นสร้างนี่สร้างนี่สร้างนั่นโครงการนั้นโครงการนี้โครงการนี้โครงการนั้นนั่นแหละคือมีองค์ประกอบเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันกันเกิดขึ้น ในทุกกระทรวงทบวงกรม ไม่มีกระทรวงไหนที่จะว่างเว้นได้เลยถ้าหากว่าฉันได้มีอำนาจตรงนั้นแล้วไม่สามารถที่จะปล่อย ให้มันถูกต้องตามทำนองคองธรรมได้เลยนะแม้กระทั่งเรื่องของศาสนากลายเป็นเรื่องโลกไปทั้งหมดเลยนะไม่ใช่เรื่องของศาสนาเลยคนก็เลยไม่ปฏิบัติตามคำสอนเพราะว่าแม้แต่พระสงฆ์เองก็ไม่เชื่อคำสอน ก็มีแต่กิเลส โลภมากหาเงินหาทองได้ ก็ไปซื้อตำแหน่งบ้างซื้อยศบ้างซื้อเลือกสวนซื้อไร่ซื้อนาซื้อบ้านซื้อรถ ให้ลูกให้หลานให้ภรรยาให้ครอบครัวไปเป็นธุรกิจเป็นการออกไปแฝงหากินอยู่ในศาสนา คือเราไม่มีศาสนาแล้วนั่นเองนี่คือพูดไปตามความจริง เพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเสื่อมไปหมดแล้วไง นะเขาไม่ได้เข้าถึงเขาไม่ได้สนใจว่าแก่นศาสนาเป็นยังไงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านให้ปลงให้วางวางไปทำไมวางไปทำอะไรเรื่องอะไรฉันจะวางฉันอุตส่าห์หนีออกมาบวชแล้วฉันก็ต้อง สละแล้วสละอะไรสละไม่เอา ครอบไม่เอาครัวไม่เอาลูกไม่เอาเมียแล้ว ก็เลยหนีมาบวชเรื่องอะไรจะต้องมาหาเงินให้คนด้วยจริงๆแล้วนั้นไม่ได้มาหาเงินให้คนแต่เพื่อที่จะมาปรับคนให้เป็นคนดี ในเรื่องของศาสนาในเรื่องของพระศาสดาพระพุทธเจ้าไม่ได้ออกบวชมาเพื่ออะไรนะเพื่อจะได้รู้แนวทาง แก้ปัญหา รู้เหตุของปัญหาและแก้ปัญหาหาทางแก้ปัญหาช่วยปลดทุกข์ให้แก่ ประชาชนของพระองค์เท่านั้น ประชาชนทุกคน เท่านั้นที่มีปัญหาลำบากยากจนเกี่ยวข้องกับเรื่องการอยู่การกินการลำบากยากจนนะเพราะเราไม่ได้สนใจตั้งใจที่จะทำมาหากินเพราะก่อนยุคนั้นจะสนใจแต่ในเรื่องของภูตผีวิญญาณหรือว่าเทวรูป ปั้นรูปปั้นขึ้นมาแล้วก็ขอนั่นขอนี่จากรูปปั้น ไม่ได้สนใจว่าจะทำมาหากินอะไรยังไงเพราะสมัยก่อนก็ยังทำมาหากินไม่เป็น อะไรมากปลูกเลือกสวนไร่นาอะไรก็ทำไม่เป็นอะไรอย่างอะไรมากมาย นะพอลำบากมาก็ขอกับผีสางนางไม้ขอกับเทวดาก็เลยยิ่งจนลงจนลงลำบากขึ้นลำบากขึ้นทำมาหากินไม่ได้ทำมาหากินไม่เป็น นะเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านก็จำเป็นที่จะต้องมาชี้แนะแนวทางว่า ไม่มีอะไรที่มนุษย์จะทำไม่ได้มนุษย์ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างทำได้ เราอย่าไปอ้อนวอนขอ อะไรทั้งสิ้นเพราะมนุษย์สูงสุดละมนุษย์ทำได้ในทุกสิ่งแล้วเราภูตผีวิญญาณเหล่านั้นน่ะ เขาจะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก่อนเขาจึงจะทำอะไรได้เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเราจะต้องทำได้ในทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องมีความเพียรขยันอดทนนะคำสอนของพระศาสดาอย่างนี้มีความเพียรชอบประกอบกรรมดีการงานชอบประกอบกรรมดีอยู่เพียงแค่นี้ นะในหลักธรรมคำสอนของพระศาสดามรรคมีองค์8และเมื่อถึงมรรคมีองค์8แล้วนั้นคือว่าทุกอาชีพจะต้องมีสติสมาธิ สัมปชัญญะเพื่อที่จะประกอบอาชีพได้สำเร็จถ้าใครมีสติมีสมาธิแล้วนั้นบุคคลผู้นั้นจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วเราจะต้องไปสวดมนต์นั่งสมาธินานๆเราจะเจริญ ไม่ใช่ลักษณะเช่นนั้น นะสติสมาธิอยู่กับการกับงานคิดหาวิธีต่างว่าจะวางแผนยังไงทำยังไงธุรกิจยังไงยังไงคนที่เขารวยเขาคิดแบบไหน นะเขาทำแบบไหนเขาถึงรวยเขาคิดเป็นสมองเขานี่เขาจะคิดอย่างลึกซึ้ง คิดนู่นคิดนี่ทุกแง่ทุกมุมอย่างโน้นอย่างนี้ไปอย่างนั้นมาอย่างนี้อย่างเงี้ยนะสมองของเขาก็จะคิดเขาไม่เชื่อว่าเราพูดผีปีศาจวิญญาณเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆจะมาช่วยเราได้เพราะฉะนั้นเมื่อไปเชื่ออย่างนั้นแล้วจึงเกิดความลำบากยากจนก็จะออกมาต่อสู้รบราฆ่ารันฟันแทงกัน แถมก็จะเอาคาถาโน่นคาถานี่เสกใส่คนนั้นเสกใส่คนนี้ทำร้ายคนนั้นทำร้ายคนนี้ จริงๆแล้วเดรัจฉานวิชาเหล่านี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้คำว่าเสกนั้นมันแค่เป็นตัวย่อ เป็นตัวย่อของคำว่าเสกสรรปั้นแต่ง นะเราจะเสกสรรปั้นแต่งธุรกิจการงานของเราเนี่ยเราจะทำยังไง จะว่ายังไงจะคิดยังไงไปยังไงมันถึงจะ ลงทุนอะไรมันถึงจะค้าขายดีทำไงเหมือนที่เขาค้าขายของออนไลน์เรียกว่าเขาเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมา ว่าเราจะพูดยังไงเราจะว่ายังไงการเสกไม่ใช่ว่าเราจะมาเสกวัตถุพระพุทธรูปให้เป็นพระพุทธเจ้า เราจะมาเสก คนนี้ ให้ได้บุญได้กุศลจะมาเสกคนตายไปสวรรค์ไปนิพพานอย่างนั้นมันเสกกันไม่ได้นะ เราต้องเสกสรรปั้นแต่งบุญของเราเองหนึ่งก็คือเราจะต้องมีศีลธรรม นะมีศีลมีธรรมรู้จักให้ทานสิ่งที่เราทานไปให้คนรอบข้างให้เพื่อนของเราญาติพี่น้องของเราในเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะให้ทานกับพระธรรม สิ่งเหล่านี้จึงจะตามเราไปได้ นะ ถ้าเราให้ทานกับวัตถุไปกับเราไม่ได้เหมือนเรามันเป็นก้อนหินอยู่มันเป็นรูปปั้นอยู่ไปกับเราไม่ได้เราไปปั้นขึ้นมาสวยงามแค่ไหนมันก็ไม่เกิดบุญไม่เกิดกุศลแต่ถ้าเรานำปัจจัยเงินทองนี่ ไปช่วยคนนะแม้กระทั่งช่วยสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่ไม่ว่าจะเป็นคนยากจนคนพิกลคนพิการมันก็จะได้ตามเราไปแต่ว่าการตามไปนั้นตามไปมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับผู้ที่ส่งบุญให้เราผู้รับผลทานให้เรา คนจึงนิยมทานกับพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เพราะถ้าได้ทานกับท่านแล้วนั้นผลทานมันจะออกดอกออกผล เป็น คำใหญ่คำโตก็เรียกว่านาบุญของโลก เปรียบเทียบเหมือนว่าถ้าเราปลูกข้าวมันจะออกเป็นกอใหญ่เลย ไม่ได้แห้งตายไปก่อนเลยอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเราทำบุญกับวัตถุมันไม่เป็นกอเลยอย่างเงี้ยนะจ๊ะ นั่นแหละเขาจึงเรียกว่านาบุญของโลกเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตามเราไปได้ด้วยนั้นก็คือเราจะต้องให้ทานส่วนที่เราไม่ทานไม่ว่าจะเป็นบ้านจะเป็นรถจะเป็น เลือกสวนไร่นานี่ไปกับเราไม่ได้เลย นะ ไม่สามารถที่จะไปกับเราได้มันจะมาในรูปของจิต จิตเราบอกว่าเราจะให้ตอนตายก็ไปไม่ได้เพราะผลทานที่จะไปกับเราได้จะต้องไปตอนที่เรายังไม่ตายคือเราจะต้องทานก่อนตาย ทีนี้บางคนเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินมีทองมากๆ มีรถลาหลายร้อยคันเวลาจะตายก็เอารถไปฝังไว้กับซากศพของตัวเองว่าพวกรถลาเงินทองทั้งหลายจะไปกับตนได้มันไปไม่ได้ จะฝังเป็นล้านคันก็ไปไม่ได้สักคันจะไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารเจดีย์อะไรก็ไปกับเราไม่ได้ นะเพราะสิ่งเหล่านั้นสร้างขึ้นมาอวด มาโอ้มาอ้างคนอื่นไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนได้อยู่ได้อาศัยมันเลยไม่เกิดบุญมันก็เลยไปกับเราไม่ได้ ถ้าเราไปทำสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะไปเป็นบาปไปถ้าเราทำสิ่งที่ดีมันก็จะเป็นบุญไปก็แค่นั้นเราไปเอาความร้ายความโมโหโทโสไปลบลาฆ่าเขาความไม่ดีก็ตามไปแต่ถ้าเราไปเมตตาอนุเคราะห์เกื้อกูลเขาสิ่งที่ดีๆก็ตามไปแค่นั้นสิ่งที่เราไปสร้างไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารเจดีย์ขึ้นมาสวยงามอลามตาแค่ไหนมันก็ไม่ไปกับเรา บุคคลเหล่านี้จะกลายเป็นเทวดาตกสวรรค์ เกิดมาจะลำบากยากจนเพราะว่า เขาไม่ได้บุญเลยเพราะเขาไม่ช่วยคนไม่ช่วยมนุษย์ไม่ได้พบพระพุทธเจ้าไม่ได้พบพระอรหันต์เขาก็จะไม่ได้กำไรทำบุญไปก็ไม่ได้บุญนั่นเองเหมือนเราไปปลูกข้าวอยู่ในพลานหินข้าวก็ไม่เกิดนั่นแหละ
โอ้ยละนอ ฟังเอ้ย ฟังเสียงลมพัดตองใบตองหายดังยาวยาว พี่คุณขอส่งข่าว บอกให้เจ้าพี่น้อง เอ้ยได้เห็นหู แม่น ปองทาง เด้นอ โอ้ยนอ โอ้ยนา ลานา บัดนี้ฟังเอาถอนคำสอนโลกแบบใหม่ ไผบ่ฮู้เขิงแก้วสิหอนคน ฟังเอาเด้อพี่น้องเขิงสิหอนคนดี ไผผู้มีศีลธรรมสิอยู่เขิงข้าข้าง ไผเดินทางผิดเส้นธรรมโต เป็นคนสัวมันสิลอดกระดง บ่ค่าข้างวางแผนเขิง เขิงใบนี้มีชื่อว่าเขิงคำ เป็นพระธรรมคำสอนนอพุทโธทรงตั้ง เพิ่นได้วางเอาไว้บนผืนโลกากว้างใหญ่ เป็นเครื่องใบตั้งแต่เขา โบราณเขาได้กล่าวมา พระศรีอานเพิ่นสั่งโพธิ์สีหมใหญ่หวังเอาคนเขาอยู่สน เขิงแก้วหุ่มโพ โพต้นนี้บ่ได้เกิดตามดิน เป็นโพสินโพธรรมวานลงเอาไว้ เว้าในถ้ำคงหูเทพนิมิตดงชมพู คู่เข้าได้สอนสั่ง คำพระสังฆเจ้า คนเฒ่าจื้อให้ดี ในมือนี้สิได้กล่าวสามโพ แต่เป็นแนวคำสอนบอนทางไขสี ว่าโพสีสารต้นคนเฮาสิได้ เพิ่ง ตกลงมาเครื่องขอนตอนท้ายศาสนา